ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ลุงหนุ่ยมาเล่นเพลงของพี่หงาคาราวานฮะ ชื่อเพลงบ้านนาสะเทือนนะ มีน้องๆขอมานานแล้วนะครับ เพลงบ้านนาสะเทือนนี่มันร้องยากนะครับเพื่อนๆ <coughs> คอร์ดมันไม่มีอะไร intro ก็ไม่มีอะไรนะ มันเน้นเสียงร้องนะครับเพลงนี้ คอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด G คอร์ด A คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด G คอร์ด A ครับ สามครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ รถไฟประหารแม่แหลกลานระหว่างทางไป โอ้คืนนั้นดาวมืดมน ทุ่งนาก็กลลำให้ ไพรร้องระงม บ้านนาสะเทือนแรงลม จ้องจม อะไรแม่ จดหมายของเพื่อนบอกข่าว เรื่องราวได้เปลี่ยนแปลไป สังคมเน่าใน สุดแก้ไข ข้องเกี่ยวเยียวยา เมืองบ้านเราสามเสื่อมคิดไป น่าเอื้อมระอา ประชาร้องไห้ ไม่มีน้ำตาจะไหล มันตกใน หัวอกพศสองห้าสองสี่ ได้ ลีตีกลองประชุม ล้อนลมเล่ารุม ดังไฟสุมทั่วถิ่นดินแลง บ้านเราผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ละคนแต่ละคนหน้าแห้ง ข้าวแพงของแพง ผู้ใหญ่รีไม่มีคำแย้ง หมดแรง แม้จะกล่าว ข่าวคราวสังคมชาวบ้าน หนีไป ทำงานเมืองกรุง ทิ้งคานกระบุง เปลี่ยนผ้าถุงนุ่งกางเกงยีน ผู้ชายขายแรงเพื่ออยู่ ผู้หญิงขายตัวเพื่อกิน ได้ยิน แล้วก็เศร้าห่วงคุณยายตาฟางกับหลานสาว ฝากหน้า ขอทาน สุดท้ายคือเรื่องราวของแม่ ผู้อยู่แต่ ริมทุ่งมานาน รถไฟประหารแม่แหลกลานระหว่างทางไป โอ้คืนนั้นดาวเดือนมน ทุ่งนาก็กลลำให้ บาไพร ร้องละงม บ้านนาสะเทือนและแห้งลม จอมจม มาไรแม่ บ้านนาสะเทือนและแห้งลม จอมจม อะไรแม่ ครับเพื่อนๆเพลงนี้มันร้องยากครับ <coughs> คอร์ดไม่มีปัญหาอะไรจังหวะก็ไม่มีปัญหาอะไรเพื่อนๆจะตีก็ได้หรือจะเกาก็ได้หรือไฮบริดมันเลย ทั้งเกาทั้งตีฮะเกาด้วยแล้วก็เน้นมันเวลาเปลี่ยนคอร์ด ก็มีเท่านั้น <coughs> ปัญหามัน การร้องเสียงร้องยากนะครับ การ intro ก็ ธรรมดาเลย แล้วก็จะเน้นเบสคอร์ด G แล้วก็สไลด์มาที่ช่องที่ห้า สไลด์มาเบส A นะครับ สไลด์มาแล้วก็มาลง A ตรงนี้นะครับ เป็นงั้น รถไฟประหารแม่แหลกลานระหว่างทางไป โอ้คืนนั้นดาวเมือง ทุ่งนาก็ก้นลำให้ ปลาไผ่ ลองละงม บ้านนาสะเทือนแรงลม ต้องจม อะไรแม่ ครับเพื่อนๆ <coughs> วิธีการเล่นก็เป็นประมาณนี้แหละครับ เพลงนี้มันก็ ดนตรีก็ไม่ได้เน้นอะไรนะครับ intro หรือโซโล่ ถ้าดูในคลิปวิดีโอของพี่หงาคาราวานก็ แต่ละครั้งก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ บางครั้งก็จะมีซอ <laughs> ลักษณะนั้น ถ้าเราเล่นกีตาร์คนเดียวมันก็คง เล่นได้ประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆ พอที่เขาเล่น intro คอร์ด G แล้วก็ A สามรอบแล้วนะ เขามาเล่น เขามาฉีกเสียงมาที่ C เลยครับ จากที่ลง A ปั๊บเนี่ย รถไฟ ประหาร แม่แหลกลานระหว่างทางไป เสียงมันเปลี่ยนคีย์ทันทีเลยนะเพื่อนๆ ลง A อยู่ดีๆ จับคอร์ด C เปลี่ยนคีย์ให้มันทำให้มันยากตรงนั้น <coughs> ก็ไม่เป็นไรก็ต้องฝึกกันเอานะครับ ทีนี้เพลงนี้เวลาที่เราเล่นลงดีปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆใส่ลูกเล่นตรงนี้เข้าไป คือมันจะเขี่ยพร้อมกับที่ดีดนะฮะ เล็บลุงหนุ่ยสูงนะมันทำให้ ลำบาก <coughs> เดี๋ยวเรา มาทวน Intro แล้วก็เข้าร้อง ท่อนแรกนะครับที่มันจะเป็นปัญหาอยู่ตรงนั้นท่อนอื่นไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ รถไฟ ประหาร แม่แหลกลานระหว่างทางไป โอ้คืนนั้นดาวเดือนมน ทุ่งนาก็กลลำให้ ป่าไผ่ ร้องระงม บ้านนาสะเทือนแรงลม ต้องจม อะไรแม่ จดหมายของเพื่อนบอกข่าว เรื่องราวได้เปลี่ยนแปลไป สังคมเน่าใน สุดแก้ไข ข้องเกี่ยวเยียวยา บ้านลา เราสามเสื่อมคิดไป น่าเอื้อมระอา ประชา ร้องไห้ ไม่มีน้ำตาจะไหล ตกใน หัวอก พศ สองห้าสองสี่ ผู้ใหญ่รีตีกองประชุม ร้อนลมอ้าวลุม ดังไฟสุมทั่วถิ่นดินแล้ว บ้านเราผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ละคนแต่ละคนหน้าแห้ง ข้าวแพงของแพงผู้ใหญ่ลีไม่มีคำแย้ง หมดแรง แม้นจะกล่าว ข่าวคราวสังคมชาวบ้าน หนีไป ทำงานเมืองกรุง ทิ้งคานกระบุง เปลี่ยนผ้าถุงนุ่งกางเกงยีน ผู้ชายขายแรงเพื่ออยู่ ผู้หญิงขายตัวเพื่อกิน ได้ยิน แล้วก็เศร้า รุ่นยายตากับหลานสาว ออกนา ขอทาน สุดท้ายคือเรื่องราวของแม่ ผู้อยู่แค่ ริมทุ่งมานาน รถไฟประหารแม่แรกลานระหว่างทางไป โอ้คืนนั้นดาวเดือนมน ทุ่งนาก็คนลำให้ ป่าไผ่ ลองระงม บ้านนาสะเทือนแรงลม จอมจม อาลัยแม่ นาสะเทือนแรงลม จอมจม อาลัยแม่ ครับเพื่อนๆ เพลงนี้การเกาก็ปกตินะครับ นะเบสสามสองสามหนึ่ง สามสองสามเบส หรือว่าเบสสามสองสามหนึ่ง สองสามสองเบสนะครับ เกาทั้งหมดก็ได้หรือเการ่วมกับการ ตีผสมไปนะครับได้หมดนะครับ <coughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ ไอเดียไปลองฝึกเล่นกันนะครับ เพลงนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ปัญหาอยู่ที่เสียงที่ร้อง <laughs> การร้องมันยากครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับผม